อย่างเธอน่ะเป็นคนไทยสอบเข้าไม่ได้หรอก
ทำแค่นี้ทำไม่ได้หรอ เออทำไม่ได้ก็ไปนั่งไป คือตอนเครียดมาก เครียดแบบกดดันสุดๆอะ
โมโหอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ปาเงินใส่ถาดที่แบบรับเงินอะ
สวัสดีค่ะไดสกิ
สวัสดีค่ะ เจโดรามา
พลัส
พลัส
พี่สาว
น้องสาว
ก็ในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะ เราก็พูดถึงประสบการณ์ในด้านดีๆของเรามาเยอะแยะมากมาย
อืม
คือหลายคนอาจจะแบบรู้สึกว่า เฮ้ยชีวิตดีจังไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย
เออ
แต่คือจริงๆอ่ะมันก็มีด้านที่แบบทำให้เราเสียใจร้องไห้เครียดกดดันอะไรอย่างเงี้ยมากมายเหมือนกันนะ ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้เราเสียใจ
เรื่องอะไรบ้างที่เราโดนดูถูกเรื่องอะไรบ้างที่น้ำตาตกในจริงๆวันนี้ก็จะมาเล่าย้อนรำลึกความหลังให้ฟังกันนะคะเรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องของน้องเองค่ะหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเราอ่ะเรียนป.ตรี4ปีที่ญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ว่าก่อนเข้าคณะได้อ่ะเราจะต้องเรียนปรับพื้นฐานภาษาซึ่งมันก็จะมีคอร์สตั้งแต่6เดือนไปจนถึง2ปีคือถ้าเกิดใครเรียนเกิน2ปีอ่ะก็โดนตัดสิทธิ์ไปแล้ว <laughs> ก็คือต้องหยุดได้ละแต่เราอ่ะตั้งใจว่าเราจะมาเรียน6เดือนเท่านั้นในเดือนตุลาแล้วก็ไปจบที่เมษาแล้วเมษาก็คือเข้าคณะพร้อมเด็กญี่ปุ่นทั่วไปอ่ะแบบเปิดเทอมแบบปีหนึ่งแล้วทีเนี้ยเราก็ไม่ได้เรียนแค่ภาษาญี่ปุ่นนะเราก็จะมีพวกประวัติศาสตร์สังคมเศรษฐศาสตร์อะไรอย่างงี้ด้วยเพราะว่าเราจะเข้าคณะแผนศิลป์แล้วปัญหาก็เกิดที่อาจารย์ประวัติศาสตร์คือตอนนั้นอ่ะเราก็เริ่มจะต้องใกล้สอบเข้าคณะแล้วอะต้องสมัครสอบแล้วจู่ๆอาจารย์ก็มาพูดว่าเธอเป็นคนไทยอ่ะสอบเข้าไม่ได้หรอกเรียนอีกสักเทอม2เทอมเถอะ เออ คือแต่เขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบมากๆนะหน้าก็นิ่งๆแต่คือในใจอ่ะเราคิดว่าอาจารย์ต้องพูดว่าอย่างเธอน่ะเป็นคนไทยสอบเข้าไม่ได้หรอก
เออคืออะไรอ่ะทำไมอาจารย์พูดแบบนี้อ่ะ
อืม
มันดูแบบดูถูกมากเลยนะให้กำลังใจเด็กไม่เป็นหรอ
อืม
คือคนที่เขาไม่ได้แข็งแกร่งแบบเนี้ยเขาอาจจะแบบเฟลไปเลยก็ได้ใช่ปะ อาจจะแบบไม่มั่นใจในตัวเองไปเลยก็ได้อย่างเงี้ย
เออ ก็จริงนะ
คือคนเป็นครูควรจะมีจิตวิทยาความเป็นครูมากกว่านี้หรือเปล่าแบบจิตวิทยาว่าจะพูดยังไงให้เด็กรู้สึกแบบฮึกเหิมอยากจะสอบเข้ามหาลัยให้ได้อะไรอย่างนี้ แบบมันไม่ใช่พูดแบบดูถูกแบบเนี้ยแล้วยิ่งบอกว่าเธอเป็นคนไทยก็เลยสอบไม่ติดอ่ะ
อืม ใช
มันไม่ใช่ป่ะว่ามันดูเป็นการแบบดูถูกคนทั้งชาติแล้วนะแบบเหมารวมว่าคนไทยอ่ะไม่เก่งก็เลยต้องเรียนหลายๆเทอมอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะ
่ คือเอาจริงอ่ะเราก็เข้าใจแหละว่าคือมันมีโครงสร้างภาษาที่มันแตกต่างกับญี่ปุ่นโดยสิ้นเชิงต้องเรียกว่าโดยสิ้นเชิงใช่ไหมมันอาจจะใช้เวลานานมากกว่านั้นแต่เราอ่ะไม่ได้เพิ่งมาเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นปะเราเรียนมาตั้งนานแล้วจนผ่าน
อืม
N3 แล้วเราค่อยบินมาเออแล้วเราก็เรียนอีกนิดหน่อยๆก็ได้ N2 เพื่อจะเข้าคณะแล้วเออแต่แค่ยังไม่ไปสอบไง <laughs> จริงๆอาจจะได้ N2 แล้วก็ได้นะตอนนั้นอ่ะแต่อาจารย์มาพูดแบบนี้ไง
คือมันพูดแบบนี้มันดูเป็นการแบบลดทอนกำลังใจอะ
อืม
เรายิ่งถ้าแบบเด็กที่เขา ไม่มีภูมิต้านทานพออะ
เออ
จิตใจไม่แข็งแกร่งพออย่างเงี้ยคงเฟลหนักจนแบบไม่อยากจะสอบแล้วไม่อยากจะเข้ามหาลัยแล้ว
ตอนนั้นฉันก็ภูมิต้านทานไม่ค่อยดีหรอกก็เพิ่ง18แล้วก็ไปไงแต่ว่ามันก็เราไม่ใช่คนอ่อนแอขนาดนั้นอะเออแต่ก็มีกลับมาบ้านแล้วก็แบบเออ
อืม
Fail down แอบร้องไห้เบาๆแต่ว่าก็ไม่ได้บอกใครหรอกตอนนั้นอะวันต่อมาเราก็ไปปรึกษาพวกรุ่นพี่
อืมเขาว่าไง
ที่เขาเข้าคณะไปแล้วคือรุ่นพี่ก็บอกว่าไม่เกี่ยวเลยเขาก็6 เดือนแล้วก็สอบเข้าได้เหมือนกันคือพอเข้าคณะไปอะมันก็ต้องเรียนภาษาใหม่เรียนเจาะจง
มันเหมือนมันมีศัพท์เฉพาะของคณะนั้นๆอีก
ใช่ ทำไมจะต้องมาเสียเวลาเรียนแต่แบบโครงสร้างภาษาญี่ปุ่นแบบทั่วๆไปเราไม่ได้จะเข้าคณะแบบนิฮงโกะอะไรปะ
เออ อืม
นี่ก็แบบเข้าคณะ media มันก็ต้องมีศัพท์ media ของมันสองคือเราไปปรึกษาอาจารย์ประจำชั้นที่เขาเป็นแบบครูสอนภาษาญี่ปุ่นประจำห้องคลาสของเราอ่ะเขาบอกว่าเอ้ยทำไมอาจารย์คนนี้พูดอย่างนี้ล่ะไม่เกี่ยวนะคือจริงๆอ่ะการสอบครั้งเนี้ยถ้าอ่านหนังสืออ่ะสอบได้คะแนนดีแล้วก็จ่ายเงินค่าสอบตรงเวลาอะไรเงี้ยมันก็สามารถมีสิทธิ์สอบได้ทุกคนเราจะผ่านหรือไม่ผ่านอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแบบไม่ควรจะมาพูดแบบ
อืม บั่นทอนอะไรขนาดนี้
ตัดกำลังใจเด็กอย่างนี้ไง ถ้าสำหรับเด็กต่างชาติอะสอบได้คะแนนดีอะตอนปีหนึ่งเทอมหนึ่งของทุกคนอะก็จะได้ทุนลดค่าเรียนด้วยเป็นทุนของมหาลัยเลยแต่ว่าก็ต้องแบบแข่งกันนิดนึงอะไม่ใช่ว่าให้ทุกคนนะแบบคะแนนผ่านเกณฑ์เท่านี้แล้วก็มาตัดอีกว่าจะให้แค่10คนเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเราก็ได้มา
มือ
นี่คือแบบเปลี่ยนจากคำดูถูกเนี่ยเป็นแรงฮึดแต่จริงอ่านหนังสือหนักมากเพราะว่าแรงฮึดอันเนี้ยแหละ
ดีแล้ว
<laughs> อ่านโต้รุ่งทุกวัน
เราต้องแบบพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าแบบเราเป็นคนไทยแล้วทำไมเราก็สอบได้เหมือนกันแล้วยังได้ทุนอีกต่างหาก
เอ อ ถูกต้อง
เออ
ส่วนคะแนนประวัติศาสตร์เนี่ยก็ดูดีด้วยนะจ๊ะเกือบ top ส่วนเศรษฐศาสตร์เนี่ย top ไปเลยค่ะสรุปก็เนี่ยแหละเราก็เปลี่ยนจากคำดูถูกอะมาเป็นแรงฮึดสุดท้ายอะเราก็เรียนในคณะ4ปีใช่ไหม8เทอมเราก็ได้ทุนทุกเทอมเลย
เออ
8เทอมด้วยกันค่ะ โอ้โห
เพราะแรงดูถูกอันนั้นนั่นเดียว
ใช่หมั่นไส้อยากจะได้ทุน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 ไปจนจบเลย
แล้วได้กลับไปบอกอาจารย์ไหมว่าแบบนี่ไงหนูได้ทุนทุกเทอมเลย
ฉันว่าคนพูดอะไม่จำหรอกว่าพูดอะไรแต่คนฟังอะมันจำ
เออแต่มันก็ฝัง เข้าไปเนาะ
เนี้ยแหละ <laughs>
เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของเราเองนั่นแหละ
อะไรเนี่ยไปปีเดียวมีปัญหาเลยเหรอ
มันเป็นเรื่องที่เกิดในบริษัทสถาปนิกที่เคยแบบไปทำงานพาร์ทไทม์มา
โอ้
ก็คือเคยพูดถึงบริษัทนั้นแล้วแหละก็ใครยังไม่เคยฟังก็ไปฟังได้คือจริงๆเรื่องเนี้ยมันก็ไม่ได้เชิงเป็นแบบเรื่องดูถูกอะไรหรอกแต่มันเป็นเรื่องเกิดจากความเข้าใจผิดก่อนโดนคนญี่ปุ่นเข้าใจผิดว่าเป็นคนญี่ปุ่นที่ทำงานแบบเงอะงะชักช้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ
มันก็เลยเกิดเรื่องร้องไห้ขึ้นมา
ไหนเล่าซิยังไง
คือเรื่องมันก็มีอยู่ว่าวันนั้นน่ะเราต้องไปทำงานคู่กับคุณลุงคนหนึ่งคือเราต้องไปช่วยเขาถ่ายรูปโมเดลอะไปเป็นผู้ช่วยเขาแล้ววันนั้นน่ะเด็กพาร์ทไทม์คนญี่ปุ่นอะไม่มากันเลย
อืม อืม เอ้า
คือเราไปคนเดียวก็เลยต้องไปช่วยคุณลุงเขาใช่ไหม
อ่า
คุณลุงเขาอะจะแบบใส่แมสตลอดเวลา
อ่า
แล้วก็จะพูดเสียงแบบอู้อี้อู้อี้อะแล้วเป็นสำเนียงที่ไม่ใช่สำเนียงโตเกียวอะ
โอ้ตายแล้ว
เป็นสำเนียงแบบท้องถิ่น
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วเพื่อนก็มาบอกว่าเนี่ยคุณลุงคนนี้ก็ระวังหน่อยละกันเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างอารมณ์ร้อนขึ้นขึ้นลงลงด้วย
อ่า
ก็แบบโอ้ซวยแล้วไงจะรอดไหมเพราะไม่มีคนญี่ปุ่นไม่มีเด็กญี่ปุ่นมาช่วยเหลือกันแน่ๆก็คือเรากับเขาแค่สองคนเท่านั้น
อ่าฮะ
แล้วระหว่างทำงานอ่ะเขาก็จะบอกว่าให้ไปหยิบนู่นหยิบนี่มาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
เราก็จะแบบค่อนข้างหยิบช้าหน่อยเพราะว่าเขาว่าพูดเสียงอู้อี้แล้วสมองเราต้องประมวลผลไงว่าเขาพูดว่าอะไรเราจะได้หยิบมาถูกใช่ปะคือมันก็หยิบออกมาถูกแหละแต่ว่ามันช้าไง
อ่า เออ
เขาก็เริ่มแบบหงุดหงิดอารมณ์เสียขึ้นมาเบาๆเรื่อยๆแล้วอะว่าแบบทำไมมันช้าขนาดนี้อะไรเงี้ยเสร็จแล้วมันก็จะมีงานที่เขาอะจะให้เราอะจิ้มฐานโมเดลให้หน่อยให้มันเป็นรูเขาก็ให้เข็มมาใช่ปะแล้วคือเข็มมันก็บางมากแล้วโมเดลอะมันคือหนามากอะตัวกระดาษ
เออ มันได้เหรอ
แล้วพอเจาะไปปุ๊บปึ้งเข็มหัก
เอ้า
คือตอนนั้นคือแบบมือสั่นแบบมือชาแบบสั่นไปหมดเลยว่าแบบซวยแล้วไงเมื่อกี้ก็เหมือนโดนเขาด่ามาเยอะแยะแล้วว่าแบบชักช้านู่นนี่แล้วแบบ
เวน เออ
ทำเข็มหักอีกอะคือเขาก็หันมาเห็นดูแบบโมโหโกรธขึ้นแบบหน้าแดงเลยอะ
เวนละ
เขาก็แบบกระชากออกไปจากมือเราอะโยนทิ้งทำแค่นี้ทำไม่ได้หรอทำไม่ได้ก็ไปนั่งไปเราก็แบบเฮ้ย คือเราไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อนช็อกมาก
<sighs> โหดมากเลยอ่ะ
คือตอนนั้นอะแบบกลัวมากอะกลัวมากจริง
อื
คือปกติเราเป็นคนที่แบบมั่นใจในการทำงานมากแบบเป็นคนทำงานเร็วเป็นอะไรเงี้ยตลอดแล้วมาเจอแบบเนี้ยคือช็อกอะ
ม อ่า อ
เราก็เลยืไปนั่งทำตัวรีบอยู่แบบมุมห้องอะ
ม
แล้วลุงก็แบบหันมาบอกว่าไปซื้อใช้ด้วยนะ
เอ้า
แบบ
ตายละ ต้องซื้อใช้
เสียเงินอีกแล้วเหรอ
เงินเงินใบยังไม่ได้นะเสียเงินอีกแล้ว
แบบ เงินยังไม่ได้เสียเงินอีกแล้วก็ช็อกไปมากๆ
อ่ะแล้วไงแล้วโอ้โหสำเร็จไหมเนี่ยงานเนี้ย
คือสุดท้ายก็สามารถช่วยเหลือลุงจนแบบถ่ายรูปโมเดลเสร็จเรียบร้อยอะ
เออ
แต่คือแบบตอนนั้นก็จะร้องไห้น้ำตาคลอหมดแล้วอะ
โอ้ยตายตายตาย
จนทำงานเสร็จก็คือกลับลงมาจากห้องนั้นนะจากห้องถ่ายรูปอะ
อืม
ก็มาเจอเพื่อนที่เขาทำงานอยู่ที่บริษัทนี่แหละเขาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมแบบดูหน้าตาน้ำตาคลออะไรอะไปห้องน้ำก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ไหวแล้วเหมือนกันคือตอนเครียดมากเครียดแบบกดดันสุดๆอะจนพอกลับมาจากห้องน้ำใช่ไหมก็เห็นคุณลุงกับเพื่อนเขาคุยกันอยู่
เออ อืม
แล้วพอดีเห็นไอ้กล่องเข็มที่หักอะวางอยู่ตรงนั้นเราก็เลยเข้าไปถามลุงว่าเข็มเนี่ยซื้อที่ไหนเราจะได้ไปซื้อคืนให้
อืม
จู่ๆลุงก็แบบเหมือนพูดบอกว่าไม่เป็นไรหรอกช่างมันเพราะว่ามันเก่าแล้วด้วยแหละ
เอ้า เอาอะไรเนี่ย
จู่ๆก็ใจดีขึ้นมาซะงั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็งงเหมือนกันจนตอนหลังอะเพื่อนอะก็มาบอกว่าคือลุงเขาอะเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนญี่ปุ่น
อืม
ที่ทำงานช้า
เอ้า
จนเขาแบบมาเอะใจตรงที่แบบเหมือนเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่ง่ายมากแต่เราไม่รู้อะ
เออยังดีที่เอะใจนะ
เขาแบบอะไรไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นคำนี้หรอหรือว่าเป็นคนต่างชาตินะจู่ๆก็แบบเพิ่งมาเอะใจแล้วตอนที่เราพูดกับลุงอะเราเสียงเหมือนคนญี่ปุ่นตรงไหนหรอเราก็สำเนียงไทยขนาดนี้ลุงไม่เอะใจตั้งแต่ต้นหรอว่าเราก็พูดญี่ปุ่นไม่ได้ชัดขนาดนั้นอะ
ลุงเขาอาจจะไม่แบบโฟกัสเรื่องภาษาไงเขาโฟกัสเรื่องงานอยู่ในตอนนั้น แต่จริงๆอ่ะโอ้โหเขาก็ควรจะแบบ
เลย
ควบคุมอารมณ์มากกว่านี้ไหมอ่ะในการทำงานอ่ะอย่างนี้หูยเด็กคนอื่นไม่กลัวหมดเลยเหรอ
เออ ไม่รู้เหมือนกันสิ
เออถ้าเจอแบบเด็กญี่ปุ่นที่ไม่โอเคเหมือนกันเนี้ยหูยโดนด่าอย่างงี้
คือก็คือเหมือนลุงคนนั้นแหละที่เคยเล่าครั้งที่แล้วอะว่ามีเด็กโดนไล่ออกอะก็คือลุงคนนี้แหละเป็นคนไล่ออกเพราะว่าเด็กไม่มาสาย
โอ้ พีคอยู่ก็ต้องเข้าใจว่าญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะจริงจังในการทำงานมากเงอะงะเงอะงะ
แต่ว่าสุดท้ายอะหลังจากที่เขารู้ว่าเราเป็นคนต่างชาติ
เออ
เออเขาก็แบบโอเคกับเราแล้วนะเขาก็จะพูดช้าลงแล้วอะเขาก็จะดูใจดีขึ้นดูไม่ค่อยมาโมโหใส่เราแล้วอะ
เออ
แต่เราก็พยายามแบบฟังเขามากขึ้นแบบพยายามเงี่ยหูฟังว่าเขาพูดว่าอะไรเราจะได้เข้าใจคือหลังๆมันก็จะเริ่มชินกับสำเนียงเขามากขึ้นไง
อืม
เนี่ยไปสอบ N1 ผ่านแน่นอนเพราะว่า ฟังเสียง
อย่าอย่าอย่ามันไม่ได้
<laughs>
<laughs> อย่าเลยอย่าให้ข้อสอบเป็นอย่างนั้นเลย
แล้วตอนช่วงก่อนจะกลับไทยอะตอนนั้นมันยังกลับไทยไม่ได้ไงเพราะว่ามันติดโควิดใช่ป่ะแล้วสนามบินมันปิดหมดเลย
<laughs> อืม เออ
ลุงก็แบบมาถามว่ากลับไทยไม่ได้หรอแบบโอ๊ยทำงานต่อที่นี่ไปก่อนก็ได้นะไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเอ้อ
โอ ยใจดีขึ้นมาเลย
ใช่ สุดท้ายบริษัทก็ work from home เราก็เลยไม่ได้ไปทำงานที่นู่นอีกเลยก็เลยไม่ได้เจอลุงอีก
<laughs> เออเนี่ยกลับไปครั้งหน้าไปหาลุงไหม
ลุง ลุงลืมแล้วไงว่าเป็นใคร
เออก็จริงนะลุงน่าจะลืมแล้วเรื่องสุดท้ายค่ะเป็นเรื่องของน้องอีกแล้วอ่ะอยู่4 ปี5ปีเนี่ยมันก็ต้องมีเยอะหน่อยเนาะ
อืม ต้องมีเรื่อง
<laughs> ครั้งนี้ไปทำงานที่ร้านซูชิหมุนอ่ะถ้าใครอยากกลับไปฟังนะคะก็กลับไปฟังได้คือครั้งนี้เราอะมาเข้ากะร้านซูชิตอนบ่ายๆประมาณแบบบ่ายสามอะไรที่มันจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
อืม อืม
เออซึ่งเราเป็นพนักงานเสิร์ฟเพียงคนเดียวเราก็ต้องทำหน้าที่ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเสิร์ฟจะแบบจัดร้านเก็บจานแล้วก็หน้าที่แคชเชียร์ด้วย
อืม
ไม่ชอบแคชเชียร์เลยอะคิดเงินก็ไม่เก่งพูดก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ปัญหามันเกิดตอนที่มีลุงคนหนึ่งอะมากินตอนประมาณบ่ายสามเนี่ยแหละ
อืม
ลุงก็กิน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 เสร็จปุ๊บอ่ะก็จะไปคิดเงินพอเราไปอยู่ตรงเคาน์เตอร์แคชเชียร์แล้วลุงก็จะจ่ายเงินใช่ไหม
อืม
เราก็เหมือนไม่ได้พูดตามบท pattern ที่คนญี่ปุ่นเขาจะมีพูดอะ
อืม
เออแบบพูดยาวๆพูดสวยๆอะเราพูดอย่างนั้นไม่ได้ไงตอนนั้นแบบเพิ่งเริ่มทำงานแล้วลุงเขาก็เหมือนเริ่มเอะใจว่านี่ต่างชาติหรือเปล่าแล้วความผิดพลาดของเราอย่างหนึ่งคือวันนั้นอะจู่ๆแล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใด เราทอนเงินลุงผิด
เอ้า
เออทอนเงินลุงผิดเสร็จปุ๊บลุงเขาก็เหมือนแบบมานับนับดูแล้วก็แบบนี่มันไม่ใช่นี่เริ่มแบบขึ้นเสียงละแล้วก็แบบขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวจะทอนเงินใหม่แล้วตอนที่เรากำลังนับเงินใหม่จะทอนเงินใหม่อีกรอบใช่ไหม
อืม
ลุงอ่ะเขาก็เหมือนเหลือบสายตามามองที่ป้ายชื่อเราอ่ะคือเขาก็เห็นแล้วแหละว่าเราเป็นชื่อคนต่างชาติเพราะว่าไม่ได้มีคันจิใช่ไหมเป็นตัวคาตาคานะ
อืม อืม
แล้วทีนี้พอเราทอนเงินคืนกลับไปอ่ะลุงเขาก็เหมือนโมโหอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ปาเงินใส่ถาดที่แบบรับเงินอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออไม่ได้ปาใส่เรานะปาใส่ถาด
เออ
แล้วก็พูดรัวๆอะไรมาไม่รู้แต่คำหนึ่งที่เราจับได้อะก็คือเหมือนเขาพูดว่าไกจินคุเซนิ ก็คือเหมือนแบบ
โอ้ เป็นคำดูถูกเลยนะเนี่ย
เป็นคนต่างชาติแท้ๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนต่างชาติที่จะมาทำงานหรืออะไรอย่างงี้มั้ง
คือ คือคำว่าไกจินอ่ะมันจริงๆคำเต็มมันคือไกโคคุจิน
เออ
คือไกโคคุจินอ่ะมันแปลว่าคนต่างชาติแต่ไกจินอ่ะพอมันตัดโคคุออกอ่ะมันกลายเป็นคำดูถูกว่าแบบเป็นคนนอกอ่ะ
เออ
เป็นคนที่แบบไม่ใช่คนญี่ปุ่นก็คือคนที่เหลือ แบบโอ้โหเป็นคำดูถูกมากนะคำเนี้ย
ใช่ คือ มันเป็นคำเดียวที่เราฝังใจมาจนถึงทุกวันเนี้ยแล้วเขาก็แบบบ่นบ่นเลยไม่รู้อีกยาวเลยนะแบบหัวเสียมากเลยจนลุงที่ปั้นซูชิอ่ะเขาก็แบบเหมือนออกมาช่วยรับหน้าด้วยเหมือนออกมาแบบขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะแบบไปปรับปรุงให้ดีอย่างเงี้ย
อืม อืม
ลุงก็แบบเดินออกไปแล้วก็ยังคงยืนด่าต่อไปอ่ะ
เอออะไรเนี่ย
ตอนนั้นเราก็ช็อกทั้งช็อกทั้งแบบถึงเราฟังออกไม่หมดแต่เรา รับรู้ได้อะว่าเขา
จากอารมณ์เขา
โมโหมากแค่ทอนเงินผิด แล้วเหมือนลุงปั้นซูชิเขาก็แบบพูดปลอบใจมันว่ามันก็มีคนอย่างเงี้ยแหละเนาะแบบทั้งคนดีคนไม่ดีแหละแล้วก็บอกว่าไปเข้าห้องน้ำก่อนเถอะอะไรเงี้ยเราก็ค่ะแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำปิดประตูห้องน้ำเท่านั้นแหละน้ำตาไหลพรากแบบ มาเล่าตอนนี้มันอาจจะขำนะแต่แบบในตอนนั้นคือแบบหูย
เออคงเฟลอ่ะ
น้ำตาไหลแบบไม่หยุดจริงๆเราช็อกที่เจออย่างนี้อะเพราะตั้งแต่เรามาญี่ปุ่นอะเราไม่เคยแบบเจอใครที่มาแบบพูดจาแย่ๆใส่อย่างนี้
ก็คือเจอแต่คนดีๆคือเจอคนญี่ปุ่นดีๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
จริงเจอคนช่วยเหลือคนอ่อนโยนกับเรา
อืม
รู้ว่าเราเป็นต่างชาติก็ช่วยเจอลุงคนนี้เข้าไปโอ้โหเอาจริงในเรื่องที่ร้ายๆอ่ะโดนลุงด่ามาอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังดีที่มีเพื่อนร่วมงานมีคุณลุงปั้นซูชิที่แบบมาช่วยเราก็รู้สึกว่า
อืม
ก็ยังมีคนใจดีกับเราอยู่ดี
ก็จบไปแล้วนะคะกับประสบการณ์ที่เราเล่าไปคือคนเราเนี่ยมันก็มีหลากหลายประเภทหลากหลายนิสัยแหละเนาะคือไม่ใช่แค่คนญี่ปุ่นหรอกคือก็ทุกคนในโลกนั่นแหละก็ต่างคนต่างความคิดคือการที่เราไปอยู่เมืองนอกเนี่ยต่างบ้านต่างเมืองไม่ใช่ประเทศบ้านเกิดของเราเนี่ยเราก็ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งเราก็ต้องมีสติในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนาะ
อืม อืม อืม
สมมุติว่าเราโดนคนมาว่าโดนคนมาดูถูกเราอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปใส่ใจมันมากเลยดีกว่าคือเขาว่าเราครั้งเดียวเขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้เราพยายามปรับปรุงตัวเองดีกว่าให้มันดีขึ้นเขาจะได้ไม่ต้องมาว่าเราอีก
อืม ก็ถ้าใครที่ไปอยู่เมืองนอกเนาะไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นประเทศไหนก็ได้แล้วแบบเจอประสบการณ์อย่างที่เราเคยเจอมาโดนดูถูกโดนว่าโดนนู่นนี่ก็สามารถมาคอมเมนต์เล่าให้เราฟังมาระบายให้เราฟังก็ได้นะคะเราจะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะส่วนใครที่อยากให้เราแชร์ประสบการณ์ด้านอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเรียนภาษาญี่ปุ่นการใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นที่เราได้ไปประสบพบเจอมานะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เหมือนกันค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
お願いします
โอเนไกชิมัส
สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย
大好き。